ข่าวผู้ติดตามในช่องเซียนเป็ดนะครับ ตอนนี้ Facebook Page เซียนเป็ดสอนหาเงินออนไลน์ของผมเนี่ยโดนลบไปแล้วนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนที่เขาก๊อปรูปผมก๊อปหน้าผมนะครับไปทำเพจแล้วก็หลอกลวงคนนะครับ ผมก็ทำการ report นะครับกรอกฟอร์มไปปรากฏว่านะครับเจ้าที่ Facebook เหมือนกับว่าลบทั้งเพจจริงแล้วก็เพจปลอมไปหมดเลยครับ ติดต่อก็ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็พยายามขอกู้คืนเพจกลับมานะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ถ้าไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะ fail นิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามีสปอนเซอร์เนี่ยเขาติดต่องานเอาไว้อยู่นะฮะไงก็เดี๋ยวต้องสร้างใหม่นะครับ อันนี้เนี่ยผมก็เตรียมการได้หมดแล้วนะครับ ก็คือผมมี TikTok YouTube นะครับ มี Line Boom มี Lemon8 นะครับ ในการที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ใครที่จะติดต่องานหรือว่าคุยอะไรกับผมนะครับ ก็สามารถ add มาที่ Line นะครับ Line OA นะครับ @ ตามด้วยเซียนเป็ดนะครับอันนี้ผมบอกประจำนะครับ พวกแพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยนะครับ เราเช่าที่เขานะครับ เราจะโดนแบนเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ทำได้แค่นะครับ เตรียมแผนสำรองเอาไว้ก็คือ มีหลาย ๆ ช่องทางแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยนะครับไปพูดคุยกันใน Line OA ของเราเนี่ยนะครับ